ผมอยู่กับทางโค้ชไดกิฮิกุชิครับเฮดโค้ชของเงือกสมิลา ก่อนอื่นอยากถามรูปเกมในวันนี้ครับเป็นไปตามที่เราได้วางแผนไหมครับโค้ช
So how do you feel this game? Is it as your plan?
Yeah. We actually we got a good result last three matches, and we just keep this momentum. Of course we are just a little bit tactical team, but also at the same time we have to control. We have more focus on controlling our mental state, mentality. That's the most important thing.
ก็แน่นอนครับว่าก่อนหน้านี้คือเราก็ชนะมา3นัดติดเลยใช่ไหมครับเพราะงั้นเราก็
ครับ
control ในสิ่งที่เราควบคุมได้ครับ โดยเฉพาะเรื่องสภาพจิตใจ
ครับ ครับ ผมอยากถามถึง Songkhla FC ในช่วงนี้หน่อยครับเรามีโปรแกรมการเตะที่เรียกว่าค่อนข้างถี่เลย ตรงนี้เนี่ยโค้ชมีวิธีการรับมือกับโปรแกรมที่แบบพฤโหดช่วงนี้ยังไงบ้างครับโค้ช
So now we have the quite busy schedule, right? How can you deal with this?
Make sure that we rotate some players, and I believe that our players understand what we have to do, our tactics, our style of play. So even we change some players, we can play with our way.
ครับก็แน่นอนว่าเราก็ต้อง
ครับ
rotation นักเตะครับ แต่ว่าก็เชื่อมั่นในนักเตะทุกคนว่าจะเข้าใจวิธีการเล่นเข้าใจแท็กติกเข้าใจสไตล์การเล่นของทีมเราครับ
ครับผมก็นี่เป็นครั้งแรกที่สนามตีนแห่งนี้เนี่ยในยุคของโค้ชไดกิที่มีแฟนบอลเข้าชมในสนามอยากฝากอะไรถึงแฟนบอลที่มาเชียร์วันนี้แล้วก็เหมือนเดิมครับแฟนบอลที่กำลังอยู่ในไลฟ์สดตอนนี้ครับโค้ช
So this is the first time that you manage the team and the supporter come to the field, right? So do you have anything to talk with our supporter will enter to the stadium today and the supporter will stay at their home?
Yes, I'm really, really happy with our fans coming back to our stadium, and also they encourage us, help us,
ครับ
and yeah, I hope more supporters will come. I hope next few months many supporters will come back, and I expect the full of this field.
อืม
ครับก็มีความสุขครับที่แฟนบอลเข้ามาในสนามวันนี้ก็เขาก็เข้ามาช่วยให้กำลังใจเราครับ แล้วก็คือก็หวังว่าถ้าสมมติเรื่อยๆหลังจากเนี้ยครับจะเข้ามากันให้เต็มสนามให้เต็มสนามเลย
ครับผมก็วันนี้ถือว่าเป็น ผลงานที่ดีของโค้ชไดกิแล้วก็ช่วงนี้ Songkhla FC เก็บชัยรัวๆยังไงผมเป็นตัวแทนของแฟนบอลแล้วกันยังไงก็ขอบคุณโค้ชและบอกให้โค้ชหลังนี้ก็ สู้ๆ fighting
ขอบคุณครับ Thank you.
ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ร้องอยากจะได้ยินเสียงอยากจะคุยด้วยสักครั้ง ลูก้าเรียกลูกากูดีกว่าแฟนบอลเขาเรียกลูกากู
ครับ
ก่อนอื่นพูดถึงเกมในวันนี้หน่อยครับหน้าที่ของเราโค้ชได้วางไว้ยังไงบ้างครับ
ครับวันนี้ก็เป็นเกมที่อึดอัดมากครับแต่เราก็ มีระเบียบวินัยเป็นทีมสปิริตครับแล้วก็ จบครึ่งแรกเราทำได้ตามเป้าคือมีสกอร์ครับโมเมนตัมมาทางเราครับ
แล้ว วันนี้ ในเกมของเราเราพึงพอใจกับฟอร์มตัวเองในเกมนี้เท่าไหร่ครับพึงพอใจไหม
ครับ ก็ พึงพอใจครับแต่มันต่อยอดได้กว่านี้ครับ
ครับก็ จะบอกว่าตอนนี้เนี่ยในส่วนของแฟนบอล Songkhla FC เนี่ยน่าจะชอบเรามากเลยแล้วก็วันนี้มีแฟนบอลในสนามตินด้วยอยากฝากอะไรถึงแฟนบอลที่ตามเชียร์เราเป็นพิเศษหน่อยครับ
ครับผมก็ฝากให้แฟนบอลเข้ามาชมมาเชียร์ผมเยอะๆนะครับ แล้วก็จะทำฟอร์มตัวเองให้ดีที่สุดทำงานให้หนักเพื่อทีมตลอดต่อไปครับ
ครับครับ เขินไหมเนี่ยเราเนี่ย <laughs> เขินใช่ไหม โอเคก็น่าจะเดี๋ยวให้ทางลูก้าไปพักผ่อนแล้วกันนะครับยังไงวันนี้ผมสนองนิดสำหรับแฟนบอลสงขลาเนาะยังไงหลังจากนี้ก็ขอให้ทำประตูได้เยอะนะครับโชคดีครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม